การแข่งขันวอลเล่ย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับญี่ปุ่นที่สนามโคราชชาติชายฮอน จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย เมื่อวันอังคารที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกมนี้ โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลส่งผู้เล่นชุดแรกประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง ชัชชุอรโมกศรี หัตถยาบำรุงสุข อัชราพรคงยศ ธนชาสุขสดและปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระ เซตแรก สาวไทย เป็นฝ่ายออกนำ สิบสองต่อแปด แต่สาวยุ่นตามตีเสมอ สิบสามต่อสิบสาม ทั้งสองทีมสู้กันอย่างสนุกเสมอ ยี่สิบสองต่อยี่สิบสอง ก่อนที่ในช่วงท้ายจะเป็นทีมไทยที่เบียดเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ เซต เซตสองญี่ปุ่นออกนำ หกต่อสาม แต่สาวไทยพยายามสู้ในทุกจังหวะไล่มาที่ สิบสองต่อสิบสี่ จากนั้นยังคงตามแบบไม่ยอมแพ้ที่ สิบแปดต่อยี่สิบสาม แต่ก็ไม่ทันแพ้ไป สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ทำให้เสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง เซต เซตสาม สาวแดนปลาดิบยังทำได้ดีกว่าออกนำ สิบต่อหก แต่สาวไทยก็สู้สุดตัวตีเสมอ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด จากนั้นดวลกันเดือด สิบหกต่อสิบหก ก่อนที่ญี่ปุ่นจะแซงเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ขึ้นนำอีกครั้ง สองต่อหนึ่ง เซต เซตสี่รูปเกมสูสีกันทีเดียวเสมอ เก้าต่อเก้า จากนั้น สาวไทย ฉีกแซง สิบสองต่อสิบ จากนั้นรักษาระยะห่างนำ ยี่สิบสองต่อสิบหก ก่อนปิดเกมเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ทีมไทยตามตีเสมอ สองต่อสอง เซต เซตตัดสินเซตที่ห้าทั้งสองทีมสู้กันแบบสุดตัวเสมอ สี่ต่อสี่ ก่อนที่ สาวไทย จะแซงนำ แปดต่อหก พร้อมปิดเกมไปได้ สิบห้าต่อสิบเอ็ด ทำให้เอาชนะไปได้ สามต่อสอง เซตผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมชาติจีนได้สำเร็จ งานนี้สูสีซดกันมันหยดจริงๆ